โอ้ย นู่นครับเหือ เปิ้นจะจอดตั้งใดนะ อ๋อ เปิ้นจะเข้านี่ เปิ้งอะเขาปล่อยน้ำตะกี้ เปิ้นจะเข้าไปเอาเหือไปเก็บตั้งไหนโล นะ ต้องแจ้งเปิ้นเนี่ยเปิ้นถึงจะเปิดเท่านั้นนะนะถ้าบ่แจ้งเข้าบ่จะได้เปิ้นปิดนั่นน่ะนะเนี่ย ห้องเนี่ย ว้าว ปุ่นปุ่นพอมาจอดปุ่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอว่าเปิ้นจะจอดจะได้ เปิ้นจะเข้าจะได้เขาเปิดตะกี้แล้วได้ยินเสียงน้ำไหมเด้อ เออตะกี้ ได้ยินเขาเปิดอะน้ำบุ้มบุ้มบุ้มอะเออ เข้าปุ่นละ ปุ่นอะไปอยู่ปุ่นเก็บปุ่นนะ เก็บฝั่งปุ่นนะ